พ่อเรื่องคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ เมื่อวานไปหาอยู่อั่นบ้านก็บ่เห็นเมื่อวานช่วงบ่ายเห็นแต่น้องกีตาร์แล่นมาต้อนรับกับน้องแกมมี่
ไป
ไปได้ยินข่าวว่าไปส่งสการบ่เมื่อวานนี่พ่อ
งานไป
อืม
ร่วมสการคนตาย
โอ้
เราก็ร่วงไปเพราะ
ลงไปอำเภอเพ็ญบ่
พูด เพื่อเพ่น
อืมโอ้ กำลัง ไปเฮ็ดหยังล่ะอำเภอเพ็ญน่ะ
ไปตรวจงาน
ไปตรวจงาน
อืม
ไปสั่งการบ่
เออ
โอ้
ตรวจงานตัว
เป็นจั่งใด
ไปเรียนน้ำอาจารย์อาจารย์วัดป่า
อืม อ๋อไปอาจารย์วัดป่าบ่
วัดป่าจอมศรีไปเรียนน้ำเพิ่นไปเบิ่งคนมาเหยียบแข้งเหยียบขาน่ะติ
หลายบ่ล่ะพ่อเมื่อวานนี่
หลาย
คนมารักษานี่ติ
อืมพุ่นอุบลสักคนใจแล้วบ่
ฮอดสี่ทุ่มมื้อคืน
เออฮอดสี่ทุ่ม
เมื่อคืนนี่
อืม
ป๊าด
หมายถึงคนปัวเดะมาปัว
ซุม หมู่หนึ่งยังนอนถ่ายอยู่หั่นเป็นสิบพุ่น
บ่
อืม ถ้าเหยียบย่ายหนึ่งสามมื้อแล้วบ่ได้เหยียบบ่
<laughs> คนอัง เพิ่นไข้แหน่พ่อได้ไปสอบถามเพิ่นไข้แหน่บ่ล่ะ
ใครอยู่ว่าซั่นตัว
โอ
ผู้ย่างบ่ได้ก็ย่างแล้วเด้ค่อยเยาะแยะแล้ว
้ โอ้
อืมใครอยู่นั่นนะ
อันนี้เราก็บ่ได้อันนั้นเนาะต้องมาด้วยตัวเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันจั่งจะรู้ ว่าเซาอีหลีหรือเซาอีเล่น แต่ว่าแม่ยายหนึ่งอยู่หล่มสักเพชรบูรณ์เซาแล้วสิพาลูกมาเดะบัดนี้โทรมาหาหนูมื้อนั้น
แม่น กุมภาวาก็สองสามหมู่พุ่น
มื้อวานน่ะติ
อืม
มื้อนี้ก็สิแน่นออดอออีกเดะหนูว่านี่
เตรียม
เทิงมาแหย่บูชาตะกรุดก็ปานนั้น
ตะกรุดกับ เมื่อวานนี้ข่าวว่าอาจารย์ว่าเบิดแล้วบ่หรือมีมาอีกบ่พ่อ
มี บ่บุนี่
ปลุกบ่ทันพู้นแหล้ว
กูเฮ็ดบ่ทัน
โอ้
ปลุกเสกมาบ่ทัน บ่มีเวลาไปสวด
เพราะว่าคนมารักษาหลาย
แม่น
อืมเอาบัดนี้เราก็มาเว้าเรื่องของเราดูบัดนี้ เป็นจั่งใดฝันเพิ่มเติมอีกบ่พ่อในส่วนของพ่อเรืองเนี่ย
ฝันแต่มื้อนั้นก็เอาศพ ลงศพไปวันนี้ มื้อรุ่นมาเขาเอารถคันแก่ศพที่แรกขึ้นมาส่งอยู่บัด
จำเลขได้อีกบ่งวดนี้รอบนั้นจำบ่ได้รอบนี้มีมาหมายเลขทะเบียนคันแก่ศพบ่
เดี๋ยวเบิ่งมันคล้ายๆรถคันขายไป
รถคันขายไปก็คือรถของพ่อเรืองเอง
แม่น รถคันคันขายไปแต่ก่อน
เดี๋ยวมึง ค่ะ
นิสสันฟรอนเทียร์
อืมหมายเลขหยังบัดนี้พ่อ
หมายเลขมันแม่นแปดสามห้าหนึ่งนี่บุรถคัน
แปดสามห้าหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเด้อเขียน
แต่ถ้าสิเขียนลงมันสิหลายโพด
โอ้บ่เป็นหยังเราอั่นเป็นแนวทางเนาะแต่ว่าเขียนไว้ อยู่ไสล่ะบัดนี้สมุดหนู โอ้แปดสามห้าหนึ่งอันบ่พ่อทะเบียนรถคันเก่าเนาะ
คันเก่าคันแก่ศพมาที่แรกจมศพลงแล้วน่ะ
คล้าย โอ
วันนี้เขาขึ้นมาส่งมาเอารถมึงเอาขึ้นไปว่าซั่น
้ ทะเบียนรถก็คือแปดสามห้าหนึ่ง
แม่น
เดี๋ยวเขียนแป๊บนึงนะคะ
อืม
แปดสามห้าหนึ่ง
ทะเบียนรถคันเก่านะพ่อเนาะ
คันเก่า ขายไปหลายปีแล้ว
แปดสามห้าหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่คือล่าสุดนะตอนนี้เนาะ อันนี้คือฝันเมื่อคืนนี่บ่หรือว่าฝันหลังจากที่
หลังจากที่
หลังวันพระ หลังจากแก่ศพ
แม่นหลังจากอันเอาศพคนลงไปนั่นแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันขึ้นนั้นนั่นเอารถคันนี้นะ แกศพมาบัดนี้จมลงไป สวดอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เดิน บาดเอาศพขึ้นมาสิไปเผาพันเอาขึ้นขั้นใหม่
เอียน ค่ะ
ขึ้นขั้นใหม่ไป บัดนี้มือรุ่นเขาเอาขั้นแก้ศพมาที่แรกนี่เอาขึ้นมาให้อีก
อืม
รถ
เอาเอาขึ้นมาให้
อืม ขึ้นมาให้ก็เลย เพิ่นเอารถขึ้นมาให้รถคันนี้รถเก่ากูตัวนี่ว่า
ค่ะ
จะจำหมายเลขมันเลยก็คือแปดสามห้าหนึ่งนั่นแหละรถ
แปดสามห้าหนึ่ง
อืม
ก็เอามาแปะไว้รถ
รถรถแก้ศพน่ะคัน
ค่ะเป็นรถแก๊สศพ
อืม
แต่เป็นรถคันเก่าที่พอเรื่องขายไปหลายปีแล้ว
ขายไป แมน
โอ้
นี่เขาเอาขึ้นมาส่ง
ค่ะ บัดนี้ ปูมาบ่พ่อปูเฮามาจักเทื่อบ่ค่ะ
ผู้ <coughs> มามือไอ้ว่าเมื่อวาน
มาเมื่อคืนนี่บ่เมื่อวาน
เมื่อวาน เมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่บ่แม่น
ก็คือเมื่อคืนวานนี่แม่นบ่พ่อ
แม่นเมื่อคืนวาน
หลังวันพาใหญ่ตัวนี้
บ่แม่นหนังสองมือแล้วบ่
โอ้เออแม่นสองมื้อสองมื้อแม่น มาวางไหนแน่ล่ะพ่อ ปูเฮา
ก็บ่ว่างไหนแล้วแต่อันอยากเพิ่มเลขให้อยู่นี่ เพิ่มหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่กับเจ็ดสองให้อยู่
มาบอกบ่
อืม
ปูมาบอกตัวนี้เล่นบ่
แม่น
โอ้หนึ่งสี่กับเจ็ดสองเนาะค่ะ
เขียนใส่นี่ละใส่น้ำกันนี่
แต่นี่เนาะ อันนี้คือปูพุ่มเข้ามาบอกเนาะหนึ่งสี่กับเจ็ดสองเด้ออันนี้เป็นในส่วนของเรื่องฝัน
อืม เออ
เอออันนี้คือของปู อ๋อตัดนี่ ปูพุ่มเขียนไว้เลยแล้ว ว่าบางนึงปูกับมามือเลขออกนะพ่อเนาะโอ้ยผิดเต็มเดียวเนาะ
แม่น มาให้ห้าศูนย์เก้าออกห้าหนึ่งเก้าอันบ้า
โอ้ยผิดแต้มเดียววันนี้มาให้หนึ่งสี่กับเจ็ดสอง
แม่นหนึ่งสี่เจ็ดสองเดี๋ยวถ้าไปลงไปอีกด้วย ใกล้มือ
เราสิลงไปอีกว่ามันตัวใดมันสิอยู่เนาะระวังอันเนาะคือจังวันหนึ่งที่ปูว่าปูว่าหกตัวมันนั่นกันอยู่เนาะ
อืม อ่า
นี่ หนึ่งสี่กับเจ็ดสอง ฝันแค่นี้เห็นมาพอเรื่องมาขึ้นดิ
กันตอนนี้ล่ะ
ที่ตอนนี้
อืม
ก็คือฝันไปเผาเอ่อ อิหยังก็ล่ะ
เอาศพ
แก่ศพไปเผาศพเนาะ
มา ขึ้นนู่นมาผัน <coughs> ว่าเขาเอารถแกศพขั้นแกศพมาที่แรกนั่นเอาขึ้นมาให้
อ่า
ก็
คืนคืนรถ
เอารถขึ้นมา
เอารถมาคืน
เอารถมาคืน
เอารถ อืม
เพิ่นเป็นรถคันเก่า
รถคันเก่า อย่าว่าเป็นเลขตัวเก่าเด้อ
อืมรถคันเก่าติ
อืม
ก็บ่แน่แหล้วพ่อก็มีส่วนเดะ
เอาก็สิบ่
อย่าว่าออกหนึ่งเก้าอีกออกอยู่ซาเล้งอีกบ่
<laughs> รถซาเล้งเราก็บ่ถิ้มเดะล่ะตั้งแต่เราให้ต่องวดนี้แต่ละของพ่อ
บ่ถิ่มเด้อเสีย
นี่เด้
อ่า
บ่แม่นสิออกเลขตัวเก่าที่เราให้ฟันไปบ่
เออ เนาะ
บ่แน่แหล้ว
เออจุดธูปสองมือในเจ็ดสอง
สี่เจ็ดที่พ่อว่าได้สี่เจ็ดสองเนาะแล้วก็มาเจ็ดสอง
ตลอดนี่ เออสี่เจ็ดสอง มือนั่นก็เจ็ดสองมือวันพระก็มีอยู่คือกันนี่จังว่าเอา นี่นวลตรง
เอานี่เราเอาเลขต่องวดให้ให้เพื่อนผู้ชมมองก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็จังมาล่าสุดเนาะ
แม่น
อันนี้ต่องวดตั้งแต่ที่พ่อเรื่องฝันว่าได้ไปบ้านคุณยายเนาะ
อืม
นี่ นี่พ่อเรื่องฝันว่าได้ไปบ้านคุณยาย บ้านเก่าก็คือเป็นบ้านของตาเรื่องนั่นแหละค่ะ บ้านเลขที่หกสิบสามหมู่สิบเก้านะคะแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปเห็นหยังก็พ่อหนูก็จำบ่ได้ต้องให้พ่อเรื่องเป็นคนเว้าเอง
เห็น อันนั่นเอ๋ป้ายรถเสี้ยนน้อยน่ะ
บ่แม่นเห็นคุณตาน่ะแหม่อันนั้นมันผู้ลอง
โอ้
ญาติ
งวดดิ
คนละงวดเนาะ
ญาติเห็นญาติ
นั่น
อันงวดนี้อั่น
ยืนอยู่เทิงเรือน
ไปบ้านไปเห็นเฒ่าแม่
ค่ะ
อยู่อยู่อัน ข้างล่างบ้าน
ค่ะ
เขาตายเฮี้ยนข้างกันเราก็ตายแล้วล่ะเราเพิ่นอยู่เทิงบนบ้าน
ค่ะ
อืม
เกิดเลยเป็นบ้านเลขที่ของคุณตาอยู่ข้างบนนี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองหมู่สิบเก้า
แม่น หนึ่งสิบเก้าคือกันหนึ่งหนึ่งเก้า
แต่ว่าคุณยายเพิ่นอยู่ข้างล่าง
แม่น
บ้านเลขที่คุณยายก็หกสิบสามหมู่สิบเก้าคือกัน
แม่นคือกัน
พศเกิดคุณยายก็คือสองสี่แปดสองนะคะ
อืม
แต่ว่าพศเกิดของคุณตาบ้านข้างๆที่อยู่ข้างเทิงนั่นตาเรื่องบ่รู้เนาะค่ะ แต่เรื่องยังบ่ได้ไปถามเมียเมียเพิ่นยังบ่ค่ะบ่เรื่อง
ยังอยู่
อ๋อยังเฮายังบ่ได้ไปทางเพิ่นจักเทื่อเนาะในส่วนเลขธูปนะคะบ่เรื่องจุดใดมือนั้นเนาะค่ะตรงกันได้สองเจ็ดเจ็ดสองพอช่วงบ่ายมาอีกแม่นบ่พ่อ
แม่น
จุดอีกเนาะ ได้สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
น่ะตรงกัน อันนี้เลขทะเบียนรถนี่มาจากไหนคือพ่อ
ทะเบียนรถนี่เนี่ยอันนี้มัน ขี่กับอัน รวยบ่เลิกบ่
ฝันมาเมื่อกี้ก็เลยไม่เลิก
อ่าถอดพ่วงออกแม่นบ่แม่นงวดเดียวกันบ่
บัวคนคนมีโชค
อันนี้เรา อั่น บ่อยากถิ้มซื่อซื่อ
โอ้เนี่ยบ่อยากทิมให้เอามาแปะ
บ่
เออ เรา
เพราะ
โอ้
บ่อยากถิ้ม
ว่าเลขรถพอเรื่องมันออกสองงวดติดแล้ว
เออมันออกของงวดติด
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้าตอนนั้นมันออกหนึ่งหกเก้า
อ่า
วันนี้งวดเมื่อกี้มันออกห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
ค่ะ หางเทียมเอาสิทิมรถพ่วงบ่ได้แต่เรื่องก็เลยเอาเอาเอามาแปะแปะไว้ให้นำเนาะ
อืม
บัดนี้ล่าสุดบัดนี้เปิดมาพ่อ อยู่ไสล่ะ
นี่บ่
ใส่มาหนูเบิ่งดู อืมเปิดไปเรื่อยๆนี่นี่นี่ละถึกแล้ว
เออนี่นะ
จ้า นี่คือล่าสุดของพ่อเรื่องฝันนะคะ
วังขึ้นมันพระหั่น
เออ
แม่นค่ะ
นี่ล่ะ พ่อเรื่องมันกับฝันมันก็บอกไปรอบนึงแล้วบอกอีกจักรอบดูพ่อ
หืม
เลขแปดศูนย์สี่นี่พ่อเรื่องแล้วจับออกมาฝันว่าได้ไปงานศพ
แปด แปดศูนย์สี่นี่รถแก่ศพมา
ค่ะ
รถแห่ศพแก่ศพมาซุ่มหนึ่งกับน้ำคนมาซุ่มขั้นนี้มันแก่ศพมากับ
รถสวนศพเนาะพ่อ
บ่บ่ในสวน
พ่อนี่คือในความฝัน
น้ำคนเออเอามากัน
ค่ะ
ไปยกศพลงจากรถขั้นขั้นแก่มานี่
ค่ะ
เอาไปทำพิธีอยู่กลางเดิน
ค่ะ
เอาพระมาพระก็มาสวดให้แล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยสิเอาไปเผาไปเผาหม่องไม้นี่บ่แม่นเผาอยู่หั่นเนี่ย
อืม
ไกลกันนี่สิเอาขึ้นรถหนีศพไปเผาหม่องอื่น
อ๋อค่ะ
ก็เลยเอาจมออกมา ผัดไปเอาขึ้นขั้นอื่นขั้นเก่านี่บ่เอาขึ้นขั้นแก่มัน ไปเอาขึ้นขั้นอื่นรถนะ
อ๋อ แบบขึ้นขั้นอื่น
เออขั้นอื่นไปเขาก็แก้ไป
ค่ะ
แต่เพื่อหูจักว่าทะเบียนรถสองขั้นจักสวย
ค่ะ
นี่ เอาไปแก้ไปก็ได้
ได้มาแปดศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์สี่
แปดสี่สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์กลับเอา
ศูนย์ ค่ะแล้วก็ศูนย์
ศูนย์สามศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืม
บัดนี้ฝันหลังขึ้นวันอันพระใหญ่ก็คือ ทะเบียนที่ขั้นไปแก้ศพนี่ก็คือรถคันเก่าของพ่อเรื่อง
แม่นรถคันเก่าเขาเอารถขึ้นมาส่ง
ค่ะ
รถคันแก่ศพไปที่แรก ที่แรกว่าคือคือรถกูแท้คันนี้ว่าซั่น
ค่ะ
บัดเขาขึ้นมาส่งจังรู้จักว่ารถเออแม่นอีหลีรถเก่าเจ้าของ
แม่นอีหลี อ๋อกับป้ายทะเบียนก็คือแปดสามห้าหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
ล่าสุดไม่ไม่หมาดมาดบาทนี่เมื่อคืนพอเรื่องว่าปูมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาบอกเป็นโตเลย ก็คือสิบสี่กับเจ็ดสองมันบ่ค่ะพอเรื่อง
แม่นสิบสี่เจ็ดสอง
นั่นปูเฮาได้มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้ก็เกือบแตกสามโตค่ะ แต่ก็ต้องรอรอเบิ่งอีกว่าปูสิมาย้ำตัวใดเนาะพ่อเนาะ
ใกล้เมื่อ
ใกล้มือเนาะมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วล่ะฮะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกแล้ว
นั่นใกล้แล้วดินี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอีกหกมื้อเนาะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ห้าหกมื้อ
อีกหกมื้อเลขออกเนาะค่ะเดี๋ยวนี้มีสามเอ็ดเนาะ
หา ตั้งอีก
เอ้ยกุมภาพันธ์เออสามเอ็ดมกรา เนี่ย
กุมภาพันธ์มันเศร้าแปด
ว่าในกลุ่มผ้า
เอออันนี้สามเอ็ดเนาะมกรา
กลายน
มกรายนบ่ <laughs> อันนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
สามสิบเอ็ดวัน
เลขของพ่อเรืองทั้งหมดทั้งมวลเนาะค่ะฝันล่าสุด วันหนึ่งก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าจะเป็นต้องงวดแล้วก็ล่าสุดของพ่อเรื่อง เขาก็ต้องมา รอเบิ่งอีกว่าปูสิมาย้ำตัวใดเนาะค่ะปูเคยให้สามตัว ปูก็สิมาให้อีกอยู่ละติงวันจะต้องรอโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ต้องรอโค้งสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็ว่า
งวด งวดวังหันปูออกมาให้ห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
มันออกห้าหนึ่งเก้า
หาหนึ่งเก้าโอ้ผิดแต้มเดียวเนาะ
โอ้ยเอาเกือบแตกค่ะ
มันออกผิดมือเลยบุเรียกออกผิดมือ
แม่นค่ะเลขเลขออกวันที่สิบเจ็ดเนาะที่จริงจะ
แม่น
แม่น
ออกวันที่สิบหกเนาะ
ก็สิบหกอาจจะ
ปูก็เลยสับสนเนาะ เพราะว่าปูเฮาบ่ฮู้ได้ว่ามื้อนี้เป็น วันหยุดบ่หรือวันอิหยังบ่จั่งซี้
อ๋อ เพิ่นบ่รู้ละ
ค่ะ
อืม
เอ้าก็สิชัดเจนแล้วเนาะค่ะสอบเบียร์มันยังถามบ่เรื่องบ่ค่ะเนี่ย
บ่ดอกจ้า เอาส่ำนี้ล่ะ
อ๋อก็สิรบเอาสิ
อืม
<laughs> บ่มี
รบกวนบ่เรื่องตำนี้ตัวค่ะมีความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวกะจะไปตามมาอีกคือเก่าเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ก็ขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้
ะ
เอฟ ซี ถือเรียกเด้องวดนี้ปู่เฮาเด้อ
สาธุ
จ้าธุ
อ่า